สวัสดีค่ะ เซลแป้งร้านดีเจริญยนต์ค่ะ วันนี้เราอยู่ในช่วงขาย ก่อนอื่นขอฝากแมสนะคะ หน้าร้านยังมารับได้เช่นเดิมนะคะ ต่างจังหวัดเรามีบริการจัดส่งให้ค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชม Suzuki SV650X นะคะ เดี๋ยวเรามาชมราคากันค่ะ ราคาขายอยู่ที่ 219,000 นะคะ รถปี 18.19 นะคะ เลขไมล์ 4,001 นะคะ เดี๋ยวแป้งพามาชมรถรอบๆคันกันค่ะด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสี two-tone เลยนะคะ และตัว fairing เนี่ยจะทำให้ดูยาวเหมือนจะไปต่อกับตัวถังเลยนะคะ แต่จริงๆไม่ได้ต่อนะ แล้วก็ตัวถังนะคะก็จะเป็น two-tone เหมือนกันจะมีตัวคาดแดงตัดด้วย จะได้อารมณ์เหมือนสมัยก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีระบบ Easy Start ด้วยนะคะ ก็จะพบเจอในรุ่นใหม่ๆของ Suzuki นะคะ เดี๋ยวเรามาดูโคมไฟด้านหน้าของตัวรถนะคะ โคมไฟกลมนะคะ ได้ความเป็นเลโทรเต็มตัวเลยนะคะ หลอดไฟเป็นฮาโลเจนนะคะ สีเหลืองนะคะ ทั้งไฟเลี้ยวด้านหน้าและไฟเลี้ยวด้านหลังเลยค่ะ โช้คอัพนะคะ จะเป็นโช้ค telescopic นะคะ ปรับสปริงได้นะคะ ส่วนคาลิปเปอร์เบรกนะคะ จะได้คาลิปเปอร์เบรกของโทกิโกะด้วยนะคะ และคันนี้นะคะก็จะได้การ์ดหม้อน้ำมาแล้วนะคะส่วนสภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ สภาพดีไม่มีตำหนินะคะ ไม่มีล้มแปะ แล้วก็ทางร้านเรามีรับประกันตัวเครื่องและระบบการใช้งานต่างๆของตัวรถเลยค่ะ ส่วนท่อนะคะจะได้ท่อ slip-on นะคะของแบรนด์โคเมด GP นะคะ ยางก็จะเป็นยางดันลอปสปอร์ตแม็กนะคะ ได้ทั้งล้อหลังและล้อหน้าเลยนะคะ ส่วนชุดท้ายนะคะจะเป็นท้ายเดิมนะคะจากโรงงานค่ะ ส่วนโคมไฟก็สภาพสวยงามเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเบาะนะคะ ตัวเบาะส่วนในส่วนของคนขับนะคะ ก็จะเป็นซีซีนะคะ ก็คือให้อารมณ์ถึงความคลาสสิกมากขึ้นนะคะ แล้วก็นุ่มด้วยค่ะ ส่วนตัวคนซ้อนก็จะเป็นเรียบๆนะคะ เช่นเคยนะคะ แป้งความสูง 158 นะคะ เดี๋ยวแป้งจะลองคล่อมให้ดูนะคะ158 ไม่ถึงนะคะ ด้วยตัวแป้งเนี่ยไม่ถึง เพราะว่าจะค่อนข้าง control รถยากนะคะ แต่ถ้าคนที่มีทักษะในการขับขี่รถอยู่แล้วเนี่ยถือว่าไม่ยากนะคะ อารมณ์ในการขับขี่นะคะ หรือหน้าก็จะเป็นแนว cafe racer นะคะ ก็จะก้มๆโน้มๆตัวลงมาหน่อยนะคะ แต่ถ้าคนมีทักษะอยู่แล้วเนี่ยถือว่าขี่ไม่ยากเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ส่วน feeling ในการขับขี่เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมเกม dbigbike นะครับ เรามาดู cafe racer สไตล์ญี่ปุ่นกันนะครับคันนี้ ถามว่า feeling การขับขี่ตัวนี้เป็นยังไงรู้สึกว่าเครื่องเนี่ยจะ balance ค่อนข้างดีนะครับตัวรถเนี่ยจะไม่หนามากเพราะว่ารถมันเป็นสูบ V นะครับ ข้อเสียของสูบ V ก็คือรอบต่ำมันอาจจะไม่ smooth นะครับแต่รุ่นนี้เขาจะมีตัวระบบ low RPM เพื่อมาแก้ข้อด้อยของตัวสูบ V นะครับในรอบต่ำนะครับทำให้รอบต่ำเนี่ย เครื่องจะค่อนข้าง smooth นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นมิตรกับมือใหม่เลยนะครับถ้าในซูซูกิยุคเก่านะครับผมถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยจะขี่ค่อนข้างยากเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องสูบ V กันบ้างนะครับว่ามันจะเร้าใจขนาดไหน จัดไป ผมว่ามันมีความแบบว่าเหมือนอารมณ์เหมือนเหวี่ยงครับมันจะปุ๊บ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 นะครับมันจะไม่เหมือนในพวก2สูบเรียงนะครับผมก็เป็นอีก feel หนึ่งเสียงก็ค่อนข้างเร้าใจเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ผมชอบ feel ตัวรถนะครับคือพอมันเป็นสูบ V แล้วเนี่ยเหมือนศูนย์ถ่วงมันจะดีขึ้นนะครับเหมือนน้ำหนักมันจะโดนบีบอัดเข้าไปให้มันเล็กลงนะครับมันน่าจะเหมาะกับคนที่ชอบขี่รถในเมืองนะครับใช้ในเมืองนะครับเครื่อง650กำลังเครื่องก็ถือว่าเหลือนะครับผมและ torque สูบ V เนี่ย บอกได้เลยว่าค่อนข้างเร้าใจมากเลยนะครับผมส่วนของที่ให้มาในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นฝาสูบเรซินนะครับผมแล้วก็หัวเทียน Dual Spark นะครับทำให้ตัว cafe racer ญี่ปุ่นคันนี้ไม่น้อยหน้ายุโรปเลยนะครับผมส่วนรายละเอียดไฟแนนซ์นะครับเดี๋ยวกลับไปที่เซลล์แป้งนะครับผม
ในส่วนของรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะคะ คันนี้นะคะเราขายอยู่ที่ 219,000 นะคะ เงินดาวน์รวมประกันรวมค่าโอนต่างๆนะคะ อยู่ที่ 58,000 นะคะ ผ่อน 48 งวดหรือ 4 ปีนะคะ จะตกอยู่ประมาณไม่เกิน 5,300 นะคะ ส่วนดอกเบี้ยนะคะขึ้นอยู่กับเงินดาวน์ของลูกค้าด้วยนะคะ ว่าจะดาวน์ 15% หรือ 20% นะคะเอกสารในการจัดไฟแนนซ์นะคะ เป็น statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ในส่วนของธุรกิจส่วนตัวนะคะ แนะนำให้ลูกค้าโทรปรึกษาเป็นเคสๆนะคะ หรือจะยกตัวอย่างเช่นขายของออนไลน์นะคะ อาชีพอิสระอาจจะมีเพจหลักนะคะ ในการที่เราขายของแล้วก็แชทที่คุยกับลูกค้าแล้วก็ statement หรือเงินที่ลูกค้าโอนเข้าบัญชีนะคะ ให้ปริ้นมาให้ไฟแนนซ์พิจารณาดูนะคะสำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้นะคะ แล้วรายละเอียดยังไม่ชัดเจนนะคะ แนะนำให้ลูกค้าโทรปรึกษาแป้ง หรือโทรมาตามเบอร์ 066-160-1119 เซลล์แป้งจะเป็นคนรับสายนะคะ ถ้าโทรมาแล้วแป้งยังไม่รับสายนะคะ หรือว่า add ไลน์มาทักมาแป้งตอบช้านะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีติดลูกค้าหน้าร้านอยู่ แต่จะรีบโทรติดต่อกลับให้เร็วที่สุดค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ฝากลูกค้าทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ Facebook ร้านดีเจริญยนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ